โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเบนซ์คันนี้นะครับติดกรอบป้ายกันน้ำสีดำล้วนนะเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงมา อันนี้จะเป็นกรอบกันน้ำแท้นะครับเป็นขอบดำล้วนนะครับเป็นป้ายกราฟิกประมูลกรุงเทพมหานครนะครับสวยเลยนะครับเป็นกราฟิกสวยเลยนะครับ นี่ดู นี่เป็นกราฟิกนะครับ ตัวเลขและตัวพยัญชนะเป็นสีดำนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันด้านหลัง อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะโอเคด้านหลังก็จะเป็นกรอบดำด้านเหมือนกันนะครับนี่ตัวเลขตัวพยัญชนะนะครับเป็นสีดำนะครับป้ายกรุงเทพมหานครเป็นกราฟิก ประมูลนะครับกรุงเทพมหานครนี่ดูขอบดำนะครับตัดกับตัวพื้นสีรถซึ่งเป็นสีขาวเลยนะดูนะครับ สวยเลย เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้สนใจอยากจะติดกรอบป้ายกันน้ำก็ add ไลน์เข้ามาหาเรา @autoframe หรือเบอร์โทรศัพท์094 818 853เหมือนเดิมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ